ท่านระโยคาไวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านนั้นหลายสมาทานไปกรรมฐานแล้วขอได้โปรโดตั้งใจสดับคําแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ก็จ <c> ะ <oughs> ขอนำมาเรื่องของบุคคลตัวอย่าง เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติเพราะว่าคำแนะนำใดๆที่สอนไว้เพื่อมรักผลท่านฟังกันหลายจบแล้ว <c oughs> ตอนนี้ก็จะได้นำเอาเรื่องราวของพระที่ท่านปฏิบัติละเล็กละน้อยแล้วก็ได้เป็นอรหัตผล <c oughs> มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของท่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องของพระโพธิกะเทระเนื้อความตามพรมบาลีมีอยู่ว่ามาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร <c oughs> ทรงปราบพระเทระนามว่าโพธิละตัดประธรรมเทสนานิว่าโยคาเวเป็นต้น <c oughs> ให้กล่าวว่านี่สำหรับพระอานนท์ท่านบอกว่าได้ยินมาแล้วอย่างนี้ว่าพระโพะโธิละนั้นเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกในศาสนาขาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเจ็ดพระองค์หมายความว่าเกิดมาในกาลก่อนๆน,นั้นเคยทรงพระไตรปิฎกมาแล้ว จำพระไตรปิฎกได้มีความเข้าใจในด้านพระปริยัติผ่านศาสนา,นสนรสสรราพระองค์สมเด็จพระสุนิรมาถึงเจ็ดพระองค์แต่ก็ไม่ได้เป็นพระอรีย,รยเจ้านี่สวยจริงๆเขาเรียกว่าเสียกระดาษนี่บรรดาเสียกระดาษไปอย่างนี้คุยรู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้แต่้กลสเลตจะไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่สามารถจะทำลายเป็ life, นได้มันเป็นความเลวทามมากสำหรับดวงจิตประเภทนีนน้เมื่อทรงพระตรปิฎกแล้วก็สอนบรรดาปิสุทั้งหลายห้าร้อยรูปองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระพุทธธรริว่าีิสุรูปนี้ ไม่มีแม้แต่ความคิดว่าเราจะทำการสลัดออกจากความทุกข์แก่ตนนี่หมายความว่าเธอเรียนและสอนเมาในความรู้แต่ว่าไอความรู้สึกนึกคิดที่ว่าจะทำลายกิเลสให้มันหมดไปนี่ไม่เคยคิดองค์สมเด็จพระธรรมสัมมิตรเนทรงดำริว่าเราจะทำเธอให้เกิดความสลดใจ นับจำเดิมนะั่นแต่นั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสก,กับพระเถระนั้นว่านั่นพระเถระนั้นในเวลาที่พระเถระมาสู่ที่บำรุงบำรุงพระองค์ว่ามาเถิดคุณใบลานเปล่านั่งลงเถิดคุณใบลานเปล่าไปเถิด คุณบรรลัคุณใบลานเปล่าและในเวลาที่พระเถระลุกไปก็ตัดว่าคุณใบลานเปล่าไปแล้วพระโรพะโธิละนั้นคิดว่าแหมตัวน,นี้พรออะยาเยสซ่าสักนิด <c oughs> คำว่าคุณใบลานเปล่าก็หมายความว่ารู้พูดได้เข้าใจดี แต่ว่าจิตยังคลุกคลีไปดยกินเลสใบลานมีพระธรรมแต่ก็ไม่ได้เคยแกะเอาพระธรรมเข้ามาปิดไว้ที่ใจคือหมายความว่าจำได้แต่ว่าไม่ปลดกินเลสเขาเรียกว่าใบลานเปล่าอย่างนี้อย่างพระหรือว่าอย่างอุบาสกอุบาสิกาที่ดูหนังสือรู้หนังสือมากๆเป็นชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นน้นไดก็ตาม แต่ว่าจิตใจยังหมดสมไม่ได้กินเหล็กเขาเรียกว่าคนใบลานเปล่าจะไม่ดีนะครับที่ผมเรียกว่าเสือกระดาษเวลานี้มีเยอะเมาไมา่ราบยศสเสญสุขแต่ว่าที่ท่านมียศทำไมเมาก็มีนะระวังให้ดีอย่าไปนึกว่าท่านที่มียศนเมาไปหมดบางทียศในใครเขาย่องย่องย่องอามาให้ก็แค่นั่นแหละ ไปเมายิ่แค่ยศมันก็ติดกิเลสมาพูดกันต่อไปว่าพระโพธิละนั้นคิดว่าเราย่อมทรงซึ่งพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอัตถกถาอัตถกถาหมายถึงคำอธิบายพยายามสอนธรรมแก่บรรดาวิสุทธ์ทั้งหลายห้าร้อยรูปถึงสิบปคณะเป็นคณะใหญ่ หมยความคณะหนึ่งห้าร้อยรูปสิบแปดคณะก็เยอะนะเป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์บเรอก็เมื่อเป็นเช่นนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังตัดเรียกเราเนืองๆว่าคุณใบลานเปล่า <c oughs> เพราะนั้นว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกเราอย่างนี้ก็เพราะความที่เราไม่มีคุณวิเศษ แม้แต่ฌานปฐมฌานเราก็ไม่มีจริงๆถ้าเมื่อท่านำริอย่างนี้แล้วก็เกิดความสังเวชสลดจิตขึ้นมาในใจยิงคิดว่าบัดนี้เราจะเข้าไปสู่ป่าแล้วทำสมณธรรมแม้ดีจริงๆร,รู้ตัวดีมากจึงจะแจงบาตร,รจีวรเองนั่นแหละ ไม่ใช่ลูกน้องได้ออกไปพร้อมกัดบดยรรดาพิสุที่เรียนทำแล้วออกไปภายหลังที่พิสุทั้งหมดในเวลาวันใกล้หลวงนี่ไปไม่ถือตัวรู้ตัวง่ายๆอย่างนี้ก็สมเ็มมากผลพราะพิสุนั่งสาธยายอยู่ในบริเวณนั่งสวดมนต์ท่องจำที่พระเถระสอนเธอไม่ได้กำหนด ว่าท่านอาจารย์เทระองค์นี้ไปสิ้นสองโยชนแล้วหมายความว่ามัรดาพระท่างหลายเล่านั้นนั่ง,งเรียนเพลนท่องเพลนดูเพลนอ่านเพลน <c oughs> เรียนกับอาจารย์ได้อาจารย์เปิดไปแล้วใกล้ถึงที่สองโยชนโนสิษ์เรียนเพลนอยู่ที่นี่ท่านเข้าไปหาวิสุทธิ์สามสิบรูป ที่อยู่ในอาวาสราวปายย่าแห่งหนึ่งไหว้พระสังฆเถระคือพระผู้ใหญ่แล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นที่พึ่งแก่กระผมเถิดขอรับความจริงพระที่ท่านไปหาเนี่เป็นพระศาษ์ของท่านนะท่านสอนให้รู้ปริยัติธรรมไปหมดสําหรับพระสังฆเถระผู้มีอายุ จึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุท่านเป็นธรรมกะถึกเป็นผู้สแสดงธรรมสิ่งไรที่ที่ว่าพวกเราได้พึงทราบได้ก็เพราะอาศัยท่านที่เรามีความรู้ขึ้นมาได้ในเราอาศัยพวกท่านท่านสอนทําไมท่านยังกล่าวว่าขอท่านขอผมเป็นที่พึ่งแล้วก็รับพระโพธิละจิงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านอย่าทำอย่างนั้นเลยขอท่านอยู่าเป็นที่พึ่งแก่กับผมเถิดความจริงท่านเป็นพระดีมากไม่เมาไม่เมาความรู้เนื่เหมือนพระมาหากบินหรือว่ากปีละพิคในต่อมาพระเถระเหล่านั้นทั้งหมดหมายความพระทั้งหมดเนทั้งหมด ที่อยู่ในสำนักนั้นทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นไปขีนาศกคือเป็นพระอราหันต์ทั้งสิน้นอันดับนั้นพระมหาเถระจึงได้ส่งพระโพธิละนั้นไปสู่สำนักของอนุเถระคือพระที่มีอโวโสุรองลงไปว่าท่านอาจารย์จะไปหาพระองค์นั้นเป็นที่พึงเถิดที่สุดเ่ที่ ท่านทําอย่างนี้ก็คิดว่าดําริว่าพระพิสุรูปนี้ที่มีมานะมากเพราะอาศัยการเรียนการรู้ตามหลักพระปริยัติแท้ถือตัวมากเกินไปจะต้องทำลายมานะให้หมดไปสำหรับพระอนุเทระก็กล่าวกับพระโพธิละว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็โปรดไปหาองค์นู้นเถิด ไปหาอง์น้นก็บอกอไปหาองนั้นเถิดไปหาองนั้นก็บอกไปหาองโน้นเถิดว่ากันยิงก็แล้วกันเป็นภาษาไทยๆในที่สุดท่านอง์ท้ายที่สุดก็บอกให้ไปหาเนนอายุเจ็ดขวบซึ่งเป็นสมณเณรผู้ใหม่กว่าสมณเณรทั้งหมดแต่ก็เป็นอรหันต์ซึ่งนั่งทำกรรมคือการเย็บผ้า ธนนาเนนองเล็กๆเนี่ยกำลันงนั่งเย็บผ้าอยู่ในที่พักกลางวันพราะเทระท่านหลายนำมานะของตอนออกได้แล้วว่าโอยบาลีท่านลอ,อยยุงเป็นอันว่าพระโพธิละนั้นหมดมานะทิฏฐิเพราะว่าจะหาที่พึ่งกว่จะได้ที่พึ่งกับโน่นท้ายบาลีนน่น เมื่อได้ที่พึ่งก็ไปหาสมณเนรน้อยดูใบแต่หาสมณเนรน้อยหมายความว่าท่านจะหมดมรณนะทิฏฐิได้พระบรรดาพระท่านหลายบอกหน่นโน่นอง์น้น,น,น,นเนะี่ยละท่านสอนท่านได้ไปเอนนั้นบอกไปอง์น้นเนะ่ยสอนท่านได้ท่านนเข้าไอาการถือตัวถือต,อตนมันก็หมดไปในที่สุดท่านให้ไปหาเนรตัวเล็กๆอายุเจ็ดปี แต่ว่ามีความดีคือเป็นวิขีนาศกก็ได้ก่เป็นอรหันต์ท่านก็เข้าไปพระโพธิรานั้นท่านกล่าวว่ามีมานะอันเทระทั้งหลายนำออกแล้วฟังยุง่งหมายความหมดมานะทิฏฐิยิงเข้าไปแย่คองอัญชลีในสำนักโคสมัมมณีแล้วกล่าวว่าท่านสัตตบุรุษ <c oughs> กล่าวว่าท่านสัตว์ปรุหขอท่านยังเป็นที่พึ่งกับผมเถิดนี่ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ไปอาจารย์ใหญ่นะสอนพระไตรวีดกสามารถยกมือไหว้สมณเณรได้แลนะท่านผู้ฟังคิดไหมว่าพระผู้ใหญ่ไปไหว้สมณเณรนั่นเณรจะบาปไหมผมก็ตอบว่าแต่ความจริงเวลานั้นนั่น,นเณรใหญ่กว่าพระองค์นั้น ท่านที่เป็นเนอายุพึงเจ็ดปีท่านได้สำเร็จอรหรันองค์สำเร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จา้าเรียกบุคคลนั้นว่าพระมหาเถระคือว่าเป็นผู้ใหญ่โดยคุณไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่โดยอาศัยที่มีอายุมากคนมีอายุมากแต่ไม่คุณสมไม่มีคุณสมบัติเขาเรียกว่าแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเตา่า มันไม่มีความหมายอะไรไม่เหมือนแก่มาพราบถ้ายิงแก่ยิ่งห้าวมันก็ยิงมันสมันหลับสมันเลรตัวเล็กๆนั้นท่านเป็นอรหันต์จบยอดเทงจบกิจเทวพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระมหาเทระมาเล่าเรื่องของท่านต่อไปฟังแล้วก็จำให้ดีนะครับนี่เป็นตัวอย่างในการปฏิบัติสมันเนเนีบอกว่าตายจริงท่านอาจารย์ ้าอาจารย์มาพูดอะไรอย่างนั้นนะครับท่านเองเป็นคนแก่ท่านเองเป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์เขาเหตุไรจึงจะมาทําให้ผมเป็นดีพึ่งของพระคุณเจ้าเลยครับท่านโพธิระจึงได้กล่าวว่าท่านสัตบบรุษอย่าทําอย่างนั้นเลยขอจงเป็นดีพึ่งของผมเถิดครับ ท่านสมนเนจรกล่าวว่าท่านขอรับหากท่านจากเป็นผู้มีความอดทนต่อวาดได้แล้วผมจะเป็นที่พึ่งของท่านเออเอาละสิเนนแสดงความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้วพระโพธิละยิงกล่าวว่าผมทำได้ขอรับท่านสัตยบรุษเมื่อเต็งกล่าวว่าเมื่อสมเนจกล่าวว่า งเข้าไปสู่ไฟผมก็จะเข้าประกองไฟเดี๋ยวนี้หละครับนะนี่ท่านดีจริงๆนะละมานะทิฐิได้ไม่ถือตัวไม่ถือตนว่าเคยเป็นขณาจารย์ใหญ่ใครๆก็เป็นลูกศิษย์แต่ความจริงท่านพระทั้งหมดนี่ที่เป็นอราหันต์เป็นลูกศิษย์ท่านดังนั้นท่านสอนทำให้แล้วก็พระท่านหลยปฏิบัติทำจิตให้ผ่องใสเป็นอราหันต์หมด แต่อาจารย์ปรายกฏว่ายังเป็นปุถุชนคนหนานแน่นไปด้วิเลสที่ต้องคิดนึ่งกล่าวว่าลำดับนั้นสมณเณรจึงได้สแสดงสะสะหนึ่งอยู่ที่ไม่ไกลแล้วกล่าวกับท่านว่าท่านขอรับท่านนุ่งห่มตามเดิมนี่แหละจงไปสู่ในสระคือลงสะให้น้ำมาเปียกลงในน้ำ ทึากล่าวว่าสมณเณนั้นก็รู้ความที่อาจารย์ผู้ใหญ่นั้นท่านมีจีวรสองชั้นซึ่งมีราคามากที่พระเทระนั่นงห่มอยู่อยากจะทดลองดูว่าพระเทระจะเป็นผู้อดทนต่อว,วาดได้หรือไม่ยังได้กล่าวอย่างนั้น แม้บะเถระก็ลงไปด้วยคำคำเดียวคือหมายควัมเนนบอกลงไปในสระในน้ำท่านก็เดินลงไปเลยว่าไรว่าตามกันไม่มีทิฏฐิมานะไม่นึกว่านี่เด็กเล็กๆจะมาเล่นรตลกเราว่าการตรงไปตัวมาก็บอกแล้วนี่บอกว่าเอาสั่งอะไรก็เอาสั่งเข้ากองไฟก็อย่าเข้าแต่นี่สมณเนรสั่งให้เข้าลงไปในน้ำเรื่องอะไรจะไม่ลง ลำหนับนั้นในเวลาที่ชายจีวรเปียกสมณเณรนจนึงได้เรียกกันว่าท่าอาจารย์ขารับขึ้นมาเถิดเขอรับแล้วก็กล่าวกับท่านผู้มายืนอยู่ด้วยถ้อยคําคําเดียวนั้นว่าท่าอาจารย์ผู้เจริญในจอมปลวกแห่งหนึ่งนี่ฟังให้ดีนะครับเป็นถ้อยคํำที่สมณเณรซึ่งเป็นพระอาหารหันต์เทศ เมื่อท่านอาจารย์ผู้จเจริญในจอมปลวกแห่งหนึ่งมีช่องอยหกช่องจะไม่ดีนะครับในช่องทั้งหลายเหล่านั้นเฮียเข้าไปภายในโดยช่องหนึ่งช่องหนึ่งหมายความเฮียจะเข้าไปทางไหนก็ได้ไอหกช่องในเฮียมันคลานเข้าไปได้เสมอเสมอตามใจมันตอนนี้มีบุคคลผู้ประสงค์จะจับเฮีย เขาจึงอุดช่องทั้งห้าช่องนั้นเสียเอาไว้เป็นแค่ช่องเดียวแล้วก็ทำลายช่องที่หกนั้นแล้วจึงจับเอาเอาโดยช่องที่มันเข้าไปนั่นแหละนี่หมายความว่าช่องมันมีหกช่องนะอุดห้าช่องมันก็เหลือช่องเดียวสิ เหยื่อมันเข้าไปทางนั้นหรือมันโผล่มาทางนี้ก็หลอบปกตีปับ๊บตายปบเสร็จเหี้ยไม่เหลือเป็นอันว่าเขาก็จับเหี้ยไปกินได้นี่ท่านเทศเป็นปริศนานะฟังกันด้วยดีจำไว้ด้วยคิดไว้ด้วยคิดได้วันนี้เป็นอรหันต์วันนี้ คิดได้พรุ่งนี้เป็นอรหันต์พรุ่งนี้ชาตินี้คิดไม่ได้ชาติหน้ายังไม่เป็นอรหันต์ไม่เห็นมันยากท่านบอกว่าบรรดาทวารน,น้งหกไอช่องที่ที่ปลวกที่มีช่องหกช่องเท่าเปรียบกับทวาทั้งหก6ทวารนางหกมีอะไรมีตาหูจมูกลิงกายใจนะ ถาวรนี่หมายความถาวรหนักทาวรเบาอยู่ไว้ลอกอย่างนั้นไะไอ้ถาวรหนักทาวรเบาวาวรป่าทวาวรหูทะวันสมกุกสมาชัยอย่างนั้นนี่เป็นทาวรคืออายตนะนังกล่าวว่าบรรดาทาวรทั้งหกแม้ท่านจงปิดทาวรห้าปิดวาวรห้าที่เหลือนั่นแล้วคือหมายความทั้งห้าถาวรเนี่ยปิดมันซะ เปิดมันทวารเดียวแล้วจึงเริ่มบริกรรมไม่ในมโนโทวารหมายความปิดตาหูจมูกเิ่นกายทวารห้าเหลือจะทวารใจทวารเดียวแล้วก็มีในประมาณเท่านี้ความแจ่มแจ้งจะได้มีเก่พิสุเพือเป็นผู้สตร ดูเตียการลุกโพลงขึ้นแห่งดวงวัฏีพนั้นพระโพธิละนั้นกล่าวว่าท่านสัตว่านท่านสัตบุรุษคำมีประมาณเท่าน,นี้นั่นแหละพอแล้วดึงอย่างยานลงใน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 ,ในกระชะกายแม่ยุ่ในร่างกายเยอะ คือว่าทำความรู้สึกใช้ปัญญาพิจารณากายยกตานุสติกรรมฐานเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านจำง่ายนะแล้วก็ปรารบธรรมจำได้ไหมครับปิดทวานทั้งห้าเสียเหลือแต่ทวารเดียวเอาจะเหลือแต่มนโนทวาร แล้วกำหโนโทวานนั้พิจารณากายยกตานุสติกรมฐทานว่ามันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาถ้าเราศึกษาในมหาปฏิปทานนสวยก็จับจิตตานุปัสนามหาปฏิปทานที่เขารับจับจุดนั้นจุดเดียวแล้วก็ว่าเอยมาถึงกายาเวทนาธรรมมาหมด จับจ,จุดเดียวเท่านี้กิเลสมันจะอยู่ได้ยังไงกิเลสมันไม่ได้อยู่ที่กายกิเลสมันอยู่ที่ใจแต่ส่วนมากเราไปปรับปรุงกายแล้วมันจะเกิดผลอะไรแ้ะครับฟังต่อไปพระองค์สมเด็จไปจอมไตรประทับอยู่ในที่สุดทห่ประมาณร้อยยี่สยอด ทอดพระเนตรดูพิสูจนนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วทรงมีพระพุทธดำร,ร,ริว่าพิสูจนนี้จะเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดินด้วยบริการใดแลหมายความว่าต้องการให้พระองค์นั้นใช้ปัญญาให้ถูกต้องครอบงำอาการทั้งหมดสามารถทำลายกิเลสให้สิ้นชาติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงคิดว่าการที่เธอตั้งตนไว้โดยประมาณเท่านั้นนั่นแหละย่อมเป็นการสมควรและจึงทรงเปล่งพระสมีประหนึ่งจดุดว่าประทับอยู่ที่หน้าเธอและจึงแตดเป็นบาทรเพื่คาถาว่าปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบ ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบบัณฑิตรู้ทางสองแง่แห่งความเจริญและความเสื่อมนั่นแล้วพึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะพึงเจริญได้เท่านี้นะพอจบเท่านี้แท่งก็เป็นพระอรหันต์ตอนนี้มาว่าถึงพวกเราบ้าง ฟังเท่านี้มีความเข้าใจไหมอันดับแรกจงวางความถือตัวถือตนเสียจงอย่าคิดว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาหรือว่าเราเสมอเขาไม่ต้องการมันทั้งหมดดีกว่าเขาก็ไม่เอาเลวกว่าเขาก็ไม่เอา เสมอเขาก็ไม่เอาเอาอะไรเอาธรรมดาธรรมดาว่าใครจะดีใครจะเลวใครจะเสมอไม่เกี่ยวแล้วอัตนาโจทยาตานังฉันเกี่ยวอย่างเดียวคือล้างกิเลสให้สิ้นชาติไปจากจิตแล้วเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่สมณเณรสอน ว่าทวารทั้งหกอย่าสนใจมันตาหูจมูกลิ้งกายไม่เป็นเรื่องมีตาทำตาเหมือนตากระทูดูอะไรไม่รู้เรื่องมีหูก็ทำเหมือนหูกะทะไม่ไม่รู้เรื่อง,อะะองใครเขาจะว่าอย่างไงใครจะสวยใครจะไม่สวยก็ช่างมันใครจะพูดดีใครจะพูดชั่วก็ช่างมัน ไอ้ริ้นรสมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ช่างมันกินไปยังอัตภาพไปเป็นไปตาหูนะจมกูกกลิ่นมันจะหอมหรือมันจะเหม็นก็ช่างมันไม่สนใจกายจะสัมผัสกับที่นั่งที่นอนนิ่มนวนโดยการใดสัมผัสกันเนื้อของใครไปยังไงก็ช่างมัน ไม่สนใจถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจังไม่มีอะไรทรงตัวถ้าเราไปยึดไปถือมันเข้าก็เป็นทุกขังแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจะเกิดประโยชน์อะไรกับการที่จะสนใจสิ่งที่มาจากตาเห็นจากตา <_ S 1> ได้ยินจากหูกลิ่นไมก่กระทบจมูก รถกระทบลิงกายสัมผัส็กล้ก,กายนี่มันเป็นเรื่องพังพังทางนั้นว่าถุธท่าต่างๆที่เห็นได้ตามมันก็พังเสียงได้ยินในหูมันก็พังมันหายไปกลิ่นกระทบจมูกแล้วก็พังมันหายไปลิงกกระทบรถหน่อยหนึ่งรถเดี๋ยวเดียวคลืนแล้วรถก็หายไป กายสัมผัสกายไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เรามารักษากำลังใจของเราให้มีความสุขเพือไม่ยึดถือรูปด้วยไม่ยึดถือเสียงด้วยไม่ยึดถือกลิ่นด้วยไม่ยึดถือรสด้วยไม่ยึดถือสัมผัสด้วยจิตใจช่วยคิดว่าร่างกายนี้จะสลายตัวก็เมื่อไรก็ช่าง ก็เ,เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเรายังมีร่างกายอยู่เราจะหาความสุขอะไรไม่ได้ฉะนั้นเรากับร่างกายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ใช่สหายที่รักเราถือว่าร่างกายเป็นศัตรูตามคําแนะนํำขององค์สมเด็จพระบรมโครเพียงเท่านี้และบรรดาท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหนท่านก็เป็นพระอรหรันต์ อยู่ในบ้านในเมืองก็เป็นอรหันต์อยู่ในป่าชา้าป่าช้าก็เป็นอรหรันต์จะอยู่ในตุ่มในโพรงไม้อะไรก็เป็นอรหันต์อรบรนดาท่านประโยชน์่าวจรทุกท่าน <c oughs> <c oughs> เว้นอันว่าคําแนะนําในวันนี้ยกบุคคลเข้ามาเป็นตัวอย่างเพื่อว่าท่านนนั้หลายชอบใจธรรมะอย่างนี้ก็นําไปประพฤติปฏิบัติ เห็นไหมว่าสมัยองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ในเขาฟังกันไม่มากเขาเป็นใช่ปัญญาเป็นเครื่องคิดเขายังพากันจบกิจพระพุทธศาสนาได้โดยง่ายสำหรับเวลานี้มองดูแล้วเลยไปนิดหนึ่งก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อนี้ไปขอท่านหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ควรตามอัตยาสายยึ่งกว่าเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่สมควรสวัสดี